สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะ เติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ มีคนบอ เฮ้ย มี มี
อีกหนึ่ง อีก
มีนี่ มีนี่ หลังกล่องนี้ น็อก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
น้องสองแล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างบนก็น็อก เฮ้ย จะหนี จะหนี เหยื่อหนี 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 เอา
โอ้ยตาย ชุบหน่อยชุบหน่อยใครก็ได้
หมดยัง
หมดแล้ว
เหี้ย เหี้ยยิงมันเจ็บนะไม่ตาย
อืม
ฝากไว้ก่อนเทเยล้
โอ ย
เอา เอ็ม สองสี่ มาแลก โยนให้
ไปแรกเว้ย
แม่ก็ไม่เอาเว้ย ขาย เอ็ม เว้ย <laughs> อุ้ยหาเจอแล้ว เอ็ม สองสี่ เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยกูบักขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยทิว
ใครโดด ไหน
เนี่ยกูยิงขึ้นมาข้างบนเลยทีเดียว
มีข้างเพลงนะฮะ
เชี่ยยาไปไหนหมดเนี่ย
Marking target location.
โจ้เจียว เมืองแท่งทอง
เฮ้ยใครยิง flare กันวะเนี่ยข้างหลังอะ
มีคนมีคน มีคน
เมืองอะไร
เมืองศักดิ์สิทธิ์
ดีใจด้วย กูไม่มียา
ยาหายาก่อนนะครับ
ไหนวะ
บ้านนี้
คนอยู่ตรงไหนวะเจอแล้วกูเห็นแล้ววิ่งตัวหนึ่งน็อกหนึ่ง
สอง หมดหมดหมด
นี้ซ้ำยังยังนี้ซ้ำเอาหมดแล้วเหรอ
หมดละ หมดแล้วหมดแล้ว เป็นไงโธ่มุมเทพมุมเทพ เฮ้ยตรงนี้มีหมวกสามด้วยเต็มๆเลย
Marking target location. Spot an enemy.
อุ้ยอุ้ยมีของดีด้วย โอ้โหส่งตรงจาก แดนประดิบ มีอะไรให้ข้าพเจ้าไหม โอ้โห
โยนนี่
โอ้ย อาร์ พี จี
พอกับเสียงสไนด์ไหน
อาร์ พี จี กับร้อยนัดน้ำตากูแทบไหลกล่องนี้ตกลงมา
ใช่ป่ะ ใช่ใช่พี่
ดวงพี่อยู่กันนะเนี่ย
มันชอบขโมยกล้องคนอื่นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เกี่ยว ถ้าเกิดผมไม่ได้เอากล่องพี่มา ผมช่วยพี่ไม่ได้หรอกตอนนั้นอ่ะ โธ่
<laughs>
ผมยิงตอร์ปิโดเก็บสี่ตอนนั้นอ่ะ
มันเป็นที่ไส้กรอกหมดแล้ว
มันเกิดแล้ว
เฮ้ย airdrop อีกลูกข้างหลัง ใช่ปะไกลปะวะ ไปดูแป๊บ
ผมเพิ่งเคยเอากล่องพี่เป็นครั้งแรก
ไก่บอไก่บอ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เอาจริงๆ
เอ้ยเอ้ยไม่ไกล ในหลุม
ฝึกโซนสี่อะสเปรย์
มีคนมาเนี่ยในหลุมเนี่ย เคออฟ
ขอได้ปะผมมีคูณหก
ซ้อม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 
เอายังเหรอซ้อมเหรอ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ไปด้วยพี่เอก โอ้ <laughs> เออผมเดินก็ได้พี่ พี่เอกไม่ขับ
แล้วไหลลงเนินไอ้เหี้ย
ขับหมูไหลลงเนิน
ไม่ใช่ออฟว่ะ
อะไรวะกอซ่า
เย่
มีคนขับมีคนขับรถ
โอ้โอ้ใครยิงวะ รถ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 ขวามือขวามือบ้านนี้บ้าน นี้
Spot an enemy.
ไอสัตว์แน่จริงอย่าหนีดิ มึงอย่าหนีดิ โอ้เจ็บเจ็บ มากเลยเออจริง มึงเก่งมึงหนีทำไมอะนะมึงเก่งอะมึงยิงแล้วอย่าหนีดิ
ขับรถไปหน้าเป็นไปหน้าวัดเทพอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่มี ในประเทศมีบ้านนี้
อะไร
Marking target location. Spot an enemy.
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
น้องหนึ่ง
รั้ว
หลังกระถางต้นไม้ ไม่ออก
Marking target location.
ล็อกไว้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 ล็อกมันไว้อย่าให้มันออก
น็อก กระถางต้นไม้น็อก กระถางต้นไม้น็อก
Marking target location.
มีสองตัวมีสองตัวมันมีสองตัวนี้
ที่มันชุบเพื่อน
อยู่หลังกระถางครับผมที่เดิมเลยที่เดิม
น็อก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 
เออจะเข้าจะเข้าไปหาเพื่อนละ เพื่อนมันจะชุบอยู่ในบ้าน
เออเห็นละ
แล้วข้างหลังข้างหลังผมมีคนมานะข้างหลังผมมีตี้หนึ่งนะมันมามันมาแจมมา
มึงมึงวิ่งมานี่ก่อน
ยังไม่จบ
ออกออกข้างหน้าก่อนออกข้างหน้าก่อน พี่ก้าวมันอยู่ในบ้านน่ะนะ
ไม่จบยัง
หมดหมดหมดแล้ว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 
หมดไหม
มีมาแจมอีกที่หนึ่งมีมาแจมอีกที่หนึ่ง
เออเออเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงนี่ไหนวะ
Spot an enemy.
เขานี้เขานี้มันอยู่ตรงหลังหินนั้นที่ผม
ข้างบนเหรอ
mark อะ
เออโอเคแป๊บนึงใจเย็นทุกคน เห็นตัวเดียวเองนะ ลงมาแล้วอ่ะข้างล่างอ่ะ
แล้วข้างหลังขี่มังกรมาข้างหลังมีคนขี่มังกรมา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มังกรหวยเลยกูเอากอซ่ายิงตายนะมึง ตายนะมึงกูบอกก่อนเลย เฮ้ยใกล้ๆเรามีคนเดิน
บอดบอด
อ๋อ น็อกตัวไกลน็อกแล้วไอ้ตรงเขาอะที่ยิงมึงไงบอส
ไล่มังกรอ่ะมังกรมาจอดนะเว้ย
ใช่ใช่มังกรจอดนะ
จอดข้างในนะเว้ยมังกรอ่ะ
บอทเหรอวะบอทแล้วยิงศพกลัว บอทแล้วยิงศพตัวที่กูยิงน็อกเออเลยมังกรละ
ใช่
ซ้ำให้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 ยังไม่ตาย
เหลือตีมังกรละ โอเค ไม่ใช่เหลือตีมังกรไหมเหรอ
ไม่ไอตัวข้างไอตรงนั้นยังไม่ตายผมซ้ำศพให้
มันไม่มีแล้ว มันมีตัวเดียวพี่เห็นตัวเดียวตรงนั้นอะที่ยิงไอ้บอสอะ
แล้วไอ้เหี้ยมังกรอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
อยู่ข้างหน้าเราไม่ใช่หรอ
เข้าวงแล้วเปล่า
ฉีกออกขวาได้วะถ้างั้นวิ่งฉีกออกขวาดิ
มังกรอยู่นี่มังกรจอด
จอดไหนวะ อ๋อจอดตรงศพเพื่อนมัน
โอ้ยโคตรเจ็บเลย โอ้ยนก
เจ็บจัดเลยไอ้มังกรล่วง
นกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่มังกรล่วงคนล่วงพี่
เออเออ
คนล่วง โอ้โหโคตรช็อตนี้บอกเลย Guinness World Record
อ้าวตายโดนกูยิงตายเหมือนกัน
โอ้โหช็อตนี้
บอกเลยว่าโมดตีเหมือนกัน
เฮ้ยหรือว่าผมจะเป็น main คูณสี่วะ
บิน ไทยเอ็มส่งเอ็มสี่ตรงนี้ไม่มีใครเก็บเลยเหรอวะ
นี่แค่มังกรร้องไห้แล้วว่ะ
ของแม่งฟรูจัด
มีแต่มังกรเอามังกรเข้าวงดีกว่า
อุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงกันไหนวะโอ้ยเหี้ย
บอดพี่บอด
น้ำมันไปเผื่อด้วยพี่น้ำมันจะหมดว่ะ
มังกรมันจะตาย
เอาเลือดเลือดไม่ใช่น้ำมันนี่ว่ะ
น้ำมันยังเหลืออยู่ครึ่งถัง มาขึ้นมาอย่างน้อยมันก็ยังพาเราไปในที่ที่ปลอดภัยได้อยู่
พี่ดูนั่งมองมังกรหน้าเศร้าสุดนี่พี่ผมบินอยู่
เวลาโดนยิงนี่ล่วงเลยนะ
ล่วงไม่เป็นไรล่วงเรายังมีที่ กำบังเดี๋ยวเราเล่นเขานี้ป่ะล่ะ กูจะเล่นในเมือง
ก็ได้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 ในข่าวก็ได้ค่อยๆล้อไปดีวะ ขวามีซ้ายขวาเออเนินเนี้ยเนินขวาเนี่ยเออเนินเนี้ยเล่นได้ค่อยๆล้อไป
ไหน ขวาเนี่ยนะ ว่าเราจะบินสูงให้ให้มันดูคนก่อน
ดู มองมองไม่เห็นเลยไปซ้ายมีคนซ้ายซ้ายที่เราเนินมานู่นนู่นนู่น มาไงไว้เฮียติดหัวใครวะ อ่ะหลังเนี้ยหลังอันเนินเนี้ยหลังไอ้เนี้ยเออ
แล้วมันวิ่งกันอยู่ข้างล่างพี่
กำลังจะขึ้นมาเออวิ่งอยู่ข้างล่าง
ขับบนเขาได้นะ
โหอยู่ไกลอยู่เลย ไม่ใช่อยู่ข้างล่างคิวเขียวๆอะต้นไม้เขียวๆข้างล่างอะนู่นมาร์กอะน่ะน่ะ
โอ้โห
หลังหินหลังหินหลังหินละ ตาย
เอ้า
อ้าว มีบอทเหรอวะ อ้าวมีตัวหนึ่งบอท
เออ
<laughs> กูคิดว่าคน ตายหมด ไอ้เหี้ยกูคิดว่าคน โอ้
รับหน่อยรับหน่อย
ไปไม่ได้พี่ก้าว ทำไมวันนึงเดี๋ยวกูวนรับคนไกลก่อน รับคนไกลเสร็จแล้วก็ค่อยรับคนไก่
ได้
ข้างหน้าเราจะเจอนี่เลยเจอ airdrop เลย
ข้างหลังก็มีอีกลูกไง
เอางี้ก่อน เอาออฟมาเล่นก่อน ออฟหรือเปล่าวะลูกเนี้ย เมส
ออฟก็ขอ อาร์ พี จี นะ
เมส made in ยู เอส เอ ป่าวะ ไม่ใช่วะพี่ก้าวมีอาร์คว่ะพี่เล่นอาร์คป่ะ
ไม่เล่น กูลอยมาแล้วเคว้งขวาง
เอาเล่นอาร์คกันก็ได้ ให้เอาท้าย เอ็ม โฟร์ ไหมอยู่ท้าย เอ็ม โฟร์ ให้
ได้เจอคนแล้วชุบเพื่อน
เอาที่น้ำมันหมดน้ำมันหมด
นี่
มัน
เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ เต็มเลย แต่มันอยู่ขอบวงว่ะ
เออเราเราเราเล่นขวา
ยิงมันได้เนี่ยมัน
เราเล่นขวาก็ดีแล้วนะ
มันจะเข้าวงเว้ยมันล็อกขวามาเนี่ยมันลงขวาเนี่ย
รอรอซัดมันออกมาตอนมันวิ่งอ่ะ
ไม่มันเข้าขอบวงมาแล้ว
ใช่เหรอบินแล้วบินแล้วบินแล้วบินนู่นแล้ว
เออเนี่ยขวามือกูมาแล้วเนี่ย โดนนัดหนึ่ง ตรงนี้ต้นไม้นี้ชุบฮิวอยู่ฮิวอยู่ต้นไม้ฮิวนี้ฮิวอยู่
Is down.
อุ้ยเลเซอร์บนเขา
Is eliminated. Please pick up my respawn.
น็อกพี่น็อกผมยิงให้ยิงให้แล้ว
พี่เองตายพี่เองตายแล้ว
ไม่พี่ตาย
เฮ้ยรถมาวะ
ผมซ้ำผมซ้ำให้ผมซ้ำให้ พี่ก้าวพี่ก้าวหน้าพี่ก่อนเอาหินก่อนพี่นี่
เออเออเออ
หน้าพี่ตัวหนึ่ง พี่ก้าวพี่ก้าวเล่น
เฮ้ยเยอะว่ะตรงนี้โคตรเยอะเลยที่สามตี้เลยว่ะ
เล่นเล่นเล่นต่ำหน่อยเล่นต่ำหน่อยเล่นต่ำหน่อยเล่นต่ำผมโคบได้อย่าเล่นสูงอย่าเล่นสูงผมยิงไม่ได้
น็อกน็อก
มามาซ้ายมาตัวหนึ่งซ้ายล่างหน้าพี่ก้าวซ้ายล่าง
เจ็บแล้วทิวหน้าซ้ายเจ็บแล้วซ้ายล่างอะเจ็บแล้ว
น็อกน็อก
เดี๋ยวก็หน้ากูหน้ากูหน้ากู
น็อก
มีอีกมีอีกตัวมีอีกตัวทิวมีอีกตัว
ตัวนี้ป่ะ
ตีตีนี้หมด
มีอีกมีอีกมีอีก เฮ้ยตีนี้หมดเหรอ
ที่นี้หมด
เหลือตีรถดิงั้นอะตีรถไปทางขวาเมื่อกี้ไปทางเนี้ยไปทางเนี้ยมันขับรถไปข้างหลังเราอะ
ชุบพี่เอกก่อนเปล่าเดี๋ยวผมไปชุบก่อน
ชมเก็บเหรียญได้ยังอะ
ได้แล้ว
ไอ้ตี้ขับรถไปไหนวะ ขับรถหนีไปไหนวะ
มันเหลือแค่สามตัว
เออเมื่อกี้มันขับรถไปพี่ยิงมันไม่ไม่ทันไงทิวให้เล่นหน้าก่อนก็เลยต้องเอาหน้าก่อนเลยปล่อยมันไปก่อน
โอ้โหดีนะดีเมื่อกี้พี่ยิงน็อกเกิดว่าพี่น็อกกับผมโคบไม่ได้เมื่อกี้พี่ต้องถ้าเกิดว่าเล่นมุมเมื่อกี้พี่ต้องเล่นต่ำหน่อยไป
เฮ้ยใครชูเพื่อนอะ
ไอ้บอยบอส
เดี๋ยวพี่เอกพี่เอกมามาเอาของตรงนี้เนี่ย
เหลือสามคนเหลือสามคนเหลือสามคน
อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ มันขับรถไปไหนวะ
เหลือสามคนแถวนี้เปล่า เห็นแล้วจอดนี่จอดหน้าผม
ไม่เห็นเลยวะไม่กล้า โอเคโอเคอ๋อเห็นแล้วซ้ายมือนู่นซ้ายซ้ายมือไกลไกลไกล
เฮ้ยผมได้ใส่เก็บเสียงเหรอ อ้าวเชี่ยว่าแล้วมันยิงไม่ได้
น็อกน็อกบนรถน็อกหนึ่งบนรถน็อกหนึ่งโดดลงมาหนึ่งในรถอะบนรถอะ
เอาน้อยตวงน้อยตัวน้อยตวง
หลังหินหลังหินตัวท้ายหลังหินตัวท้ายทั้งนั้นอะหลังหินตัวท้ายแล้ว หินที่ mark อะตัวท้ายแล้ว ชุบเพื่อนทันบอกว่ากูว่ามันชุบทันวะ เราอยู่ไกลพี่เอกซ้ำได้ปะเอกเขายิงมาที่ตัวท้ายพี่ เออยิงมัน เออ
ไอ้เค perfect play สัตว์ตอนนี้
ชุบทันกูเลยไม่ได้คิวเลยสัตว์ตัวเมื่อกี้ใส่ยิงล่นรถ
perfect play สัตว์ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครู